การแสดงชุดฉุยฉายไกรทอง การแสดงชุดฉุยฉายไกรทอง เป็นการแสดงที่บ่งบอกถึงบุคลิก ลักษณะ และการแต่งกายของตัวละครไกรทอง พ่อค้าหนุ่มรูปงามในการที่รับอาสาไปปราบชาละวันที่ท่าน้ำเมืองพิจิตร การแสดงชุดนี้ประพันธ์บทโดยนายปัญญา นิตยสุวรรณ ประดิษฐ์ท่ารำโดยนายธงชัย โพธยารมณ์ จัดแสดงครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ประกอบการแสดงละครเสภา เรื่องไกรทอง ผู้แสดงคนแรกคืออาจารย์ปกรณ์ พรพิสุทธิ์ ผู้ถ่ายทอดท่ารำ อาจารย์ปกรณ์ พรพิสุทธิ์ ผู้ช่วยถ่ายทอดท่ารำ อาจารย์ภานุพล กาญจนกฤษ ผู้แสดง นางสาวนรีวรรณ สรรพนา
เออ เอยฉุยฉายเอยเจ้าไกรทองแคล้วคลอง กรีด ไกร แต่งตัวรัดกุม เป็นหนุ่มสมชายสวมมงคล มนกำจาย บนศีรษะ ใครเห็นเป็นลง งวยงง เสน่ห์ กลุ่มกรีมยิ้มเพลปราบจระเข้ด้วยเดชะ เอ่ยแม่สีเอ่ยแม่สีหมอจระเข้ ชื่นอารมณ์สมคะเน จะ บำราบชาละวัน วางปึงพึงพาย สมเป็นชาย ชะกัน สาวลงงงาน อยากสัมพันธ์ไกรทองเอ่ย